Avanza นะครับ เดี๋ยวพามาดูรอบๆกันนะครับ ตัวนี้เป็น Toyota Avanza นะครับ หนึ่งจุดห้า G ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ แต่ตัวนี้เป็นโฉมปี สองพันสิบสอง ตอนนี้เราลงล้อขอบ สิบเจ็ด มาให้ด้วย เดี๋ยวดูรอบๆก่อนนะครับ ล้อเป็นล้อสีดำตัดแดงนะครับ สวยๆนะครับ รถเจ็ดนั่ง เปิดดูข้างหลังให้ดูก่อน อ่า เป็น เป็นเจ็ดที่นั่งสามแถวนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเปิดด้านข้างให้แล้ว อ่ะ มาดูข้างๆฝั่งนี้ครับ เป็นรถสีขาวนะ ตอนนี้เราเก็บงานให้รอบคันแล้วเรียบร้อยนะครับผม คันนี้ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน พันห้าร้อย นะครับ เดี๋ยวไปดูเบาะหน้ากันเลย ตัวนี้เป็นกุญแจแบบ immobilizer แล้วนะครับ ภายในเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ เกียร์ Auto นะเดี๋ยวดูเชิญดูข้างในเลยใกล้ๆเลยครับ เป็นจอ แอล ซี ดี เจ็ด นิ้วมาให้ด้วยนะครับผม กระจกปรับไฟฟ้าแล้วนะครับ เบรก เอ บี เอส กระจกปรับมองข้างไฟฟ้านะครับ โอเค ถ่ายดูรอบๆภายในเลย ตัวนี้เลขไมล์เพียง หนึ่งแสนสามหมื่นหกพัน นะครับ โอเค เดี๋ยวพี่ปิดด้านนี้ก่อน โอเค ทีนี้เรามาดูราคาเจ้าคันนี้กัน ตัวนี้ TOYOTA AVANZA ปี สองพันสิบเจ็ด หนึ่งจุดห้า G เอาไปเลย สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ โทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ เดี๋ยวฝากเพจไว้ให้ด้วยนะครับผม ยังไงก็ฝาก เอช เอ็ม Auto Car ด้วยนะครับ สวัสดีครับ